ค่ะก็มีช่องแพล PerfectClipZA นะคะ และในวันนี้เนี่ยเราก็มาในเกม Identity V กันเช่นเคยนะ และในวันนี้นะคะแพลก็จะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาดู skin ใหม่กันที่กำลังจะเข้ามานะคะ skin เนี่ยมีชื่อว่าผู้พิพากษานะคะ ก็จะมีอยู่ 3 ตัวละครหลักด้วยกัน ก็จะเป็นโจเซฟ ตีฟ และก็สาวตาบอดนั่นเองนะคะ skin ทอง 1 skin ม่วง 2 ตาม step เดิมเลย และก็จะมาในรูปแบบของลูกแก้วสุ่มกาชานั่นเองนะคะ และตัวละครเนี่ยมันจะ skin เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ แพลก็มีคลิปวิดีโอแล้วก็มีรูปภาพมาให้ทุกคนดูด้วยค่ะ ไปดูกันเลย และนี่ก็จะเป็น skin ทองของลูกแก้วสุ่มกาชานี้นะคะนั่นก็คือตัวละครโจเซฟนั่นเอง ซึ่งโดยรวมนะคะมันสวยมากๆเลยนะทุกคน เพราะโจเซฟเนี่ยใส่อะไรก็ดูดีไปหมดเลยนะคะ และต่อมาสาวน้อยใสซื่อนะคะ แต่ว่ามาพร้อมกับกระดุมสีดำแต่ว่าด้ายเย็บสีแดงนะคะทำให้ตัวของเธอเนี่ยดูน่ากลัวขึ้นมาเยอะมากๆเลยแหละ และก็มีหมวกแล้วก็ detail ต่างๆนะคะ ที่มีสีแดงดำแล้วก็ตัดทองนิดหน่อย ตัวสุดท้ายในวันนี้นะคะนั่นก็คือตีฟหรือว่าจอมโจรของเรานั่นเอง เขานะคะแต่งตัวดูมีระดับขึ้นมาเยอะมากๆเลยล่ะ แล้วก็มีตาสองสีนะคะ แล้วก็ออกไปทางโทนแนวยุโรปนิดนึงนะคะทุกคน และก็ตรงเอวเห็นไหมคะว่ามันจะมีตาชั่งด้วย ซึ่งข้างในนะคะ ดูเหมือนว่าจะเป็นเงินหรือว่าเป็นเหรียญนะคะ ตัวของเขาเนี่ยแต่งตัวเป็นโทนสีดำทองนะคะ หลายๆอย่างเนี่ยก็ดูหรูขึ้นมา แทบไม่เหมือนโจรละ และต่อมาเรามาดูโมเดลตัวละครแต่ละตัวกันดีกว่านะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวิดีโอนี้รู้สึกว่ามันสวยหรือเปล่าคะสำหรับโมเดลตัวละครแพลวนะคะรู้สึกว่าโจเซฟเนี่ยตัวบวมๆไปหรือเปล่าหรือว่าผมของโจเซฟเนี่ยมันหนาเกินไปคะทุกคนลองสังเกตดูสิคะว่าตัวของโจเซฟเนี่ยมันบวมๆจริงๆนะแพลวเนี่ยไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมคะทุกคนใครคิดเหมือนแพลวบ้างเอ่ย ตัวต่อมานะคะนั่นก็คือตีฟหรือว่าโจรของเรานี่เองนะคะซึ่งตีฟเนี่ยก็ได้อัปเกรดตัวเองให้กลายมาเป็นผู้พิพากษานะคะอยู่เคียงข้างกับโจเซฟแล้วนะซึ่งหล่อมากๆเลยนะคะแล้วก็ทรงผมเนี่ยได้เปลี่ยนเป็นผมแฟร์นะคะหรือว่าผมสีทองบลอนด์และตาเนี่ยก็เป็นตาสองสีนะคะมีสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองนั่นเองนะคะก็โดยรวมนะคะแพรรู้สึกว่าสวยแต่ก็ยังมีความขี้ขโมยอยู่นะ และเดินทางมาถึงตัวสุดท้ายของเรานะคะนั่นก็คือหญิงสาวตาบอดหรือว่าเด็กตาบอดคนนี้เองนะคะซึ่งมาในธีมบ้านรวยอีกแล้วนะคะเด็กคนนี้เนี่ยมันบ้านรวยจริงๆเลยนะทุกคนแต่เธอเป็นผู้พิพากษานะคะที่อยู่ข้างล่างของโจเซฟนะคะทุกคนถ้าใครที่เห็นจากรูปภาพโปรโมทก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะและก็ใครที่ชอบบ้างคะใน3 skin นี้ก็มาคอมเมนต์ให้แพลวดูกันบ้างนะทุกคนส่วนตัวแพลวชอบ skin โจเซฟมากที่สุดนะคะ
Humanity's faith falls apart when the veins of civilization begin to flow in concrete and steel. Once the skyscrapers come tumbling down, judgment becomes a means to safeguard the faith of mankind. When the room goes silent, the will of God manifests through his emissaries, and justice prevails through their dissension. Alas, the weight that tips the scale of justice is a feather that falls from the heavens like a bolt of lightning struck from ancient deities. Perhaps only a devil could sustain centuries of conflict with evil.